อ่ะลองชิปกระโดดดิ <laughs> FDz Shop มีโปรโมชั่น rate สิบ Blox Fruits All Star แล้วก็ King Legacy โดยมีบริการกดผล Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด All Star Tower Defense บริการกดผล King Legacy บริการกด game pass King Legacy และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย
อะไรเนี่ยเออ
เออเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เออเออ
ใจเย็นมาแล้วใช่ไหม
อะไรบักโลน อะไรมึง
<laughs> อ้าวยังมีเรื่องเหรอ
ไอ้โลนอะไรของมึง
อะไรพี่อะไร อะไรอะไรอะอะไรไปไหน
อะไรวะ
<laughs> พี่จะไปไหน
โอ้ย
<laughs> พี่ดูด้วยผมแต่งตัวเป็นใคร
กูไปก่อนกูไม่พูดจาเลยนะกูไปอย่างเดียวกูไปอย่างเดียวแค่กูไปอย่างเดียวแค่นั้น
<laughs> เฮ้ย ไปไหนแล้ว
กูไม่รู้กูไม่รู้
เฮ้ย
หากูให้เจอแล้วกันไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย อือ <laughs> เออ
ว้ายเหี้ยมาทางหน้ากูได้ไง
ผมวันพันแมนนะครับผมนี่คืออาจารย์ของเจนอสนะครับคือผมคือไซตามะเป็นไงพี่ อะไร <laughs> จะไปไหน <laughs> เอ้
มาทำเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์เฮ้ยกูเกิดไหนเฮ้ยกูเกิดไกลกูเกิดไกลหากูไม่เจอ
เฮ้ย เกมผมเกมโหมดอยู่ตอนนี้ <laughs> จะไปไหน เจ้าจะไปไหนเดี๋ยวนึง
กูต่อยแม่งก่อนยิงต่อยเอ้ยกูต่อยมันไม่ได้วะไอ้เหี้ยทำไมกูต่อยมันไม่ได้อะ ไอ้เหี้ย
<laughs> ว่าลาวาไงว่าลาวาว่าลาวา อ้า เฮ้ยผมว่าผมเอาแบบว่าเป็น game mode ธรรมดานะครับ
โกงคืนไซตามะก็ยังเป็นไซตามะแล้วก็ยังโกงอะไรครับเนี่ย
อ่าแต่ธรรมะอ่าไม่ไม่เป็นละไม่เป็นละอ่าอ่าหมดละไม่
เดี๋ยวว่าคือว่าเออว่า ต่อยไม่ได้ด้วยอะไรเออเหี้ย
ต่อยได้ไม่ต้องต่อยผมดิลองต่อยผมดิ
กลัวตายคือรู้ไซตามะกลัวตายไม่ต่อยไม่ต่อยดีกว่าไปไกลไปไปไกลไปไปไกลไปไซตามะกลัวตายอะกะกะ
เออ เอา เอา เอา
ไปไกล
แล้วแต่เบก
ไกลสิ
ไอ้เดี๋ยวไปเดี๋ยวแต่เบก <laughs> มันทำไมไม่เดินให้อ๋อ
อะอะไรอ่ะทำไมเดิมฮะ
เฮ้ย
ต่อยไอ้สัตว์ต่อยเฮียต่อยต่อยเฮียต่อยต่อยเฮียต่อย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ตายซะมึงไอ้สัตว์ไอ้ไซตามแมนไซตามะไซตามบุคุย
โอ้ยคันคันว่ะ คันคันว่ะ
เฮ้ยไม่ลดเลยเหรอวะ
คันคันว่ะคันคันว่ะคันคันว่ะ
ลดป่ะ มึงลดป่ะกูถามก่อนหรือมึงลดไหม
ไม่ลดไม่ลดไม่ลด
เอาทำไมเอาทำไมเอากูต่อยไม่ได้อะ
นี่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 ลองเอาไปใส่ลองเอาไปใส่ดิ
อะไรอะเอาอะไรไปใส่ไซตามะเหรอ
เสื้อผ้าไงแต่ตามะไง
คือใส่เสื้อผ้าก็ใช้ได้เหรออะไรอะ
เออใช่ใส่ดิใส่รองเท้าด้วย
คืออะไรวะ ใช่เหรอ
อ่ะลองชิปกระโดดดิ
คลิป เฮียทำไมกูตายอ่ะ
การ
เอา
การที่จะเป็นไซตามะนั้นไม่ใช่
อะไรอ่ะไม่ไม่เอาดีดิ
โอเคเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้แป๊บนึงแป๊บนึงดิพี่อะรีบทำไมพี่รีบจังอ่ะ
อะไรของมันวะ มึงอะไม่ให้ครบไอสัตว์เอาหัวไปด้วย
ครบแล้วหัวไม่ใช่ไงหัวหัวมันโล้นไงหัวมันโล้นมันก็เลยอันนี้ไง
กูอยากโลดอ่ะ เอาหัวเอาหัวโลดดี
หัวโล้นไม่ได้หัวโล้นไม่ได้
ไม่เหมือน มึงแต่งตัวเหมือนตัวเองเลยเนี่ย
เออผมเปลี่ยน skin มาพี่เพื่อการถ่ายคลิปเลยอะเลยโคตรเท่เห็นนะไซตามะแมนเฮ้ยไซตามะพี่ผมทิ้งไงแล้วนะเข้าขึ้นปะเออ
ก็ทิ้งดิไม่เห็นไม่เห็น
ทิ้งไปแล้วไม่ใช่เออ
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นดิอยู่ในตัวพี่อ่ะอยู่ในตัวพี่หรือเปล่า
มึงทิ้งอะไรมึงมีกล่องครับ ไม่มี
เฮ้ยใช่ปะเนี่ยผมโยนไปแล้วนะผมฆ่าพี่นะ
กู stream ให้ดูไหมกูยืนยันนะกูยืนยันนะ
เออ อ๋อ โอเคโอเคโอเคเฮ้ยไม่ใช่นี้ไม่ใช่สีนี้โอเคนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีด้วยนะครับแม่ยังไม่ได้สวัสดีคนดูเลยโอเคพี่พี่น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 ี่แจกจ่ายแจกจ่ายแจกจ่าย
ไอสัตว์ อะไรของมันวะ เอาอะไรแม่กูเนี่ยอะไรแม่กูเล่นเนี่ยไอสัตว์
ชุดไงชุดชุดชุดไซตามะ
แล้วมันแล้วมันทำยังไงอ่ะ
กดชิปกดกระโดดไงเหมือนเมื่อกี้จริงพี่ลองดูดิ อ้าวเฮ้ยเป็นไง โอ้พี่ดูดิพี่ดูดิโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห พี่ดู
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
อะไรวะน่ะ
เมื่อพี่วินเป็นไซตามะเฮ้ย
เอ้า แล้วหมดแล้วเหรอเอามันทำไม่ได้แล้วแบ็คทำไงได้โอ้ต้องต่อยตรงอากาศอ๋อ
เออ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 เฮ้ย เมื่อพี่วินเป็นไซโอ้โหพี่ดูดิ
ว่าว่ะ
พี่วิน ตรงนี้พี่ดู
อุ้ย
หลุมแรกพี่หลุมแรกพี่ดูดิโอ้โหมัดของพี่วินแม่งทำไมร้ายแรงจังวะ
อุ้ยแล้วเหาะยังไงวะ
โอ้โห โอ้โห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 เหาะไม่ได้ผม game mode อยู่พี่ฮ่าโกงครับโกงครับโกงครับเฮ้ยพี่โคตรก๊อตเลยอ่ะเราไปฆ่ามังกรปะ
โอ้โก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  โอ้โห
เราเราไปฆ่ามังกรอุ้ยมันยังไม่จบอีกนะทุกคนดูความแรงของไซตาแมนคนไซตามะ
ลองฆ่าแก่แล้วก่อน ฆ่าแก่เลย
แค่แก่เดี๋ยวไปลองฆ่าดิ โอ้โห ไอพี่อยู่ไหนอ่ะอ้าว
กูบอก
เฮ้ยเดี๋ยวตาย
กูเจาะ
ตายเหรอโอ้ยอยู่ข้างล่างเลย
วู้ฮู
โอ้โห้ แม่งไอ้มันพี่บินเป็นไซตามะ อุ้ยมันแหลกแล้วอ่ะมันแหลกแล้วอ่ะตอนนี้มันแหลกแล้วนะครับเฮ้ยพี่พี่พี่มาตรงจุดเกิดพี่มาตรงจุดเกิดเดี๋ยวผมจะพาไปตีมังกรไปพี่ผมบอกเลยนะครับแค่มังกรนะครับมังกรก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนซึ่งมันสิกยังไงวะตอนนี้นะครับทุกคนก็เสียงมันดังมากเลยนะครับเพราะว่าพี่วินแม่งเล่นอะไรไร้สาระโอ้โห
เอามึงตายปะ แหลกดีไอ้สัตว์ ตีมังกร
อะไรวะน้า
เดินออกมาเนี่ย มึงบินออกมาเนี่ยมึงบินออกมาดิห้าขวบ
โอ้โหพี่เออบินออกไปบินไปโอ้โห ผมบอกเลย
เฮ้ยแบ็คมีหมู่บ้านด้วยคิดไงกับการถล่มหมู่บ้านไปทีเดียวแบบครั้งเดียววะ
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปตรงหมู่บ้านรอเลยเดี๋ยวผมตามไปพี่ชายตอนนี้นะคะทุกคนเดี๋ยว
เออ เฮ้ยมีตรงนี้ มีประตู Nether ด้วยตรงเนี้ยแบบร้างๆอ่ะก็คือมึงเอามาต่อเติมแป๊บเดียวก็ได้ละ
เออว่ะแล้วไงวะพี่เอ้ยพี่โดนไฟไม่เป็นไรด้วยนะเชื่อปะใช่เนี่ยเดี๋ยวผมมาระวังให้ดูเป็นไรปะเป็นไรไหมเป็นไรไหม
ใช่เหรอ เฮ้ยโดนโดนมันเป็นอะไรสักอย่างอ่ะมันเป็นอะไรสักอย่าง
เออผมบอกแล้วเนี่ยเหรอวะเห็นไหมไม่เป็นไรผมบอกแล้วไซตามะสุดจริงตอนนี้นะครับอ้าว ตกใจ เอ้ยฮะ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ มีฟังก์ชันอื่นปะมีฟังก์ชันอื่นปะ
ฟังก์ชันอื่นก็
แค่ต่อยเหรอ
ไซตามะ ก็ไซตามะมันก็ต่อยไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ยเฮียมันบินได้ด้วย
เออ ใช่เหรอบินไม่ได้บินไม่ได้บินไม่ได้มันบินไม่ได้ม้วนไหนพี่ดูม้วนไหนตีผมดิว้ายตีไม่ได้ว้าย
เออ ทำไมตีไม่ได้วะไอ้เกมโหมด
ว้าย game mode อ่า
เกมโหมดกาก
game mode survival ดิอ่ะพี่ survival แล้วพี่ลองต่อยผมได้ปะ
ตายอ่ะมึงอ่ะ เอ้ามึงไม่เป็นไรอ่ะ
ว้าย อะไรอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรอ่ะแบ๊ก
พี่ทำอะไรของพี่อ่ะ พี่ทำอะไรผมอ่ะกดชิป
ไม่รู้เลย
เฮ้ยไปดิไปหมู่บ้านดิไปหมู่บ้านไปหมู่บ้าน <laughs> ไปหมู่บ้านโอเคทุกคนตอนนี้นะครับหมู่บ้านนี้เอ้ยมันไม่ใช่หมู่บ้านพี่
หมู่บ้าน คืออะไรอ่ะ
มันไม่ใช่หมู่บ้านมันคือไอ ไอปราสาทอ่ะไอพีระมิดอ่ะพีระมิดอ่ะ
อ๋อนึกว่าหมู่บ้านเลยเห็นไกลๆไง
เออมันคือพีระมิดเอ้ยถ้าพี่จะไปแบบเร็วๆพี่ก็กดชิปกระโดดกันนะมันจะไปเร็ว
มีคนอยู่วะ ชิป
กระโดด
กระโดด
เออนั่นแหละนั่นแหละไป <laughs>
ก็ต้องอย่างนี้ดิว่าก็ถามดูว่าฟังก์ชันอื่นมีเปล่า
เออมัน นี่ไงเออโอ้โหมีทีนทีอยู่ข้างล่างนะพี่มีทีนทีอยู่ข้างล่างนะตรงเนี้ยไม่เป็นไรพี่เชื่อผมพี่ลองไป
ทางพีระมิด
ติด
วู้ฮู้
พี่มาดูนะทีตุ้ม ตุ้มเออเออไม่เป็นไรอ่ะเชี่ย
วู้ฮู้ สบายสบายไหวอ่ะมีอีกเปล่า
ออกมาไงอ่ะ พี่ออกมาไงอ่ะ
นี่ไง
โอ้โห โอ้โห
นี่ไง
อ่าคุณเดี๋ยวผมคุณให้ผมคุณให้ครับผมคุณให้ครับ
นี่ไง
ก็ตอนนี้ก็สนุกเขาแหละนะครับทุกคน
วู้ฮู้
<laughs>
เย่เย่เย่ว้าวว้าว
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วดังจังว่า
ว้าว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 
<laughs> ตอนนี้ก็ปล่อยเข้าไปนะครับกับการที่เขาอยู่ผมอยู่ข้างบนเลยผมอยู่ข้างบนเลยฮะพี่วินพี่อยู่ไหน
ว้าวว้าว มึงอยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นมาดิ
วู
ขึ้น้มา <laughs> ขึ้นมา
ยังไงวะเฮีย
ขึ้นดิ ขึ้นกระโดด
ต่อยเหรอ
กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นมา
บล็อกมันเล็กกับแบ็คต่อยก่อน
อ่าเดี๋ยวผมเอาให้ผมเอาให้อ่าบล็อกนี่บล็อกนี่
A few moments later.
ตอนนี้นะครับทุกคนนี่นะครับที่พี่วินลงมาเมื่อกี้นะครับลงมาแป๊บเดียวนะครับ <laughs> แค่แป๊บเดียวเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมทำเซตก่อนนะก็มันจะได้ง่ายต่อการถ่ายทำนะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำอะไร เฮ้ยพี่ทำอะไร โอ้โห โอ้โห
ฟังไม่ดีอ่ะ โอ้โห
โอ้โห
โคตรชอบอ่ะโคตรชอบอ่ะ
อื
หาแหล่หาอะไรหาทำสุดก่อนเพชรแลกไฟอ่ะ
หาทำชุดเกาะหาทำชุดเกาะด้วยนะ <laughs> โอ้โห ซึ่ง mod นี้นะครับก็จะเป็น mod แบบไซตามะเลยนะครับซึ่งเราจะจำลองการที่เราจะเป็นไซตามะได้เนาะซึ่งไซตามะ
นี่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 แม็ก
อ่า
ดูดูดู
อ่าอ่าอ่า
กระต่ายมันชอบวิ่งหนีป่ะ
อ่ากระต่ายเจ้าอยู่นี้
ปุ๊บเอาใกล้มันก็วิ่งหนีเอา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 เกมสบายบอกกูดิ
อ่ะ <laughs> เอาต่อไปว่าให้ใช่ไหมโอเคทุกคนตอนนี้พี่วินเป็นซาโร่นะครับทุกคนตอนนี้อ๋อ
เอาอะไร อะไรกระต่ายน้อย
ตอนนี้มันวิ่งหนีของพี่ชาย
ชอบวิ่งหนีพี่เหรอชอบวิ่ง
<laughs>
จับไม่ได้เคยเคยจับแล้วจับไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อจับแล้วจับไม่ได้
ไอ้นี่เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยมันต้องจับตายมันตายสัตว์
โอ้ โห
แล้วออกมาก็ตาย
โอ้โห หมดหมด
เรียบร้อย ตายแล้วกู
เรียบร้อยโอ้โห ผมคิดถูกใช่ไหมที่ผมมาให้พี่วินเป็นไซตามะตอนเนี้ย <laughs> ผมคิดถูกใช่ไหมทุกคนโอเคนะตอนนี้เราก็เอาพี่เข้าไปแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
<laughs> รีบเหรอเราจะมาฆ่าเราจะมาฆ่ามันซึ่งผมก็จะแบบว่าไม่ช่วยพี่วินนะครับทุกคนผมจะไม่ช่วยพี่วินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบรีบรีบ <laughs>
อะไร
รู้ มึงมามาที่ที่ที่กูเดินมานะ
ไหนวะพี่อยู่ไหนนี่บอกนะ
มึงหารูเนี่ยมึงเดินแถวนั้นน่ะเดี๋ยวก็รู้
ฮะ หารูเหรอมันมีรูอยู่ใช่ไหม ไหนวะพี่อยู่ตรงไหนอ๋อตรงนี้ อ้าว เอาทำไมพี่มันอยู่เนี่ย
นี่รูเนี่ย
<laughs> รู้ดิอย่าบอกนะพี่ตกพี่ตกใช่ไหมเอาแล้วแล้วเสื้อพี่ไปไหน
ไม่ตก ไม่ตก ถอดถอดถอดบริจาค
อ๋อสบายจัง
เอาไปซัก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 เออ
แม่งเอ้ยอ่าชุดไปชุดไปใหม่ชุดไปใหม่โอ้โห มาก็หาเรื่องไอ้นะเราอะโอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็จะให้พี่วินใส่ชุดนะครับทุกคนผมก็จะกินยา night vision นะครับไป
ต่อไม่ได้
ไปแต่แต่แต่ทำไมแต่ไม่ได้
ต่อไม่ได้เลวอ่ะ
แต่ได้กด shift ดิกด shift ดิ shift shift รถ shift รถ
เออ
เออ
ตาย
โอเคนะทุกคนแล้วก็มา The End นะครับตอนนี้เหมือนพี่วินแก bug ๆนะครับเราไปหลาย The End มากแล้วมันแบบว่ามันมันมัน lag อะมันไม่ใช่มัน lag ดิมันมันแบบมันมันเหมือนแบบทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับทุกคนมันแบบมัน เฮ้ยเขาจะเรียกว่าอะไรดีวะพี่วินมัน bug อะเออมัน bug
บักอ่ะ
มันทำอะไรไม่ได้อะทุกคนเห็นนะมันก็ทำอะไรไม่ได้ไม่เยอะนะครับทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับที่พาพี่วินมาเป็นวันพันแมนนะทุกคนเห็นนะเวลาเราตีอะไรเงี้ยที่จริงอ่ะมันต้องแบบทะลุแล้วนี่นะครับทุกคนผมทำอะไรไม่ได้เลยนะคือคือมันยัง bug อยู่นะครับทุกคนนี่โอ้โหเป็นไงไม่มีใครสู้พี่ได้แล้วในจุดนี้โอ้โห ไปอ่ะมามาดิมาสิผมก็ไม่ได้กลัวหรอกนะครับเดี๋ยวผมจะฆ่าเองซึ่งพี่วินนะครับไม่อยู่ตรงนี้ไหนวะมังกรอยู่นู่นไป
พี่
อ้าวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเห็นนะมันยังบักอยู่เห็นนะผมกระโดดไม่ได้แล้วเห็นนะทุกคนเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ที่จริงเราฆ่ามังกรได้นะครับแต่ว่ามันบั๊กอะไอตอนเมื่อกี้เนาะก็ช่างมันเถอะโอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนใช้เวลาถ่ายนานมากนะครับเพราะว่ามันบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะบางทีมันก็กดได้บางทีก็กดไม่ได้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ เฮ้ยอย่าเสียงดังดิเพื่อน <laughs> ก็กดติดตามชมกันด้วยเด้อ